ขากลับจากวัดลำพญาครับเออผิดจุดครับขากลับจากวัด พระพระสมเจดีย์ ครับทั้งหมดยี่สิบห้าคนวันนี้ เยอะมาก ข้างหลังหมวดสุริยันกับภรรยานะครับเห็นไหมครับ วันนี้เอาภรรยามาด้วย
Ninety-five kilometers in six hours four
ทักทายพี่จำนงนะครับ
time. Two minutes twenty.
ทักทายพี่จำนงครับขากลับไหวไหมครับพี่ หน้าเราครับ ภาพครับ ระวังครับระวัง หมูครับจราจรประจำทริปครับ นี่ครับซอ นี่ครับเจ้าของทริปนะครับ พี่สมพิษครับ วันนี้พี่แดงครับ พี่แดงน่ารักมากครับแรง
วันนี้ไม่มีร้อน
ครับผม
วันนี้ไม่ร้อนหนาว
ไม่มีหนาว พี่สมพิษบอกว่าไม่มีร้อนเลยวันนี้ พี่แดงดูพี่สมพิษตลอดเลยไหมครับ ทราบ